สำหรับแลรอบรู้วันนี้ค่ะนะคะเราก็จะพูดคุยกับคุณณัฐวิริยาพฤกษวรรณค่ะนักวิชาการอุดมศึกษาชำนาญการหัวหน้าสำนักงานบริหารคณะศิลปกรรมศาสตร์มอ.ปัตตานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะวันนี้เราก็จะพูดคุยกันถึงศูนย์วิจัยนวัตกรรมสร้างสรรค์นะคะของคณะศิลปกรรมศาสตร์มอ.ปัตตานีค่ะ
นะคะได้ชมภาพสวยงามไปเมื่อสักครู่แน่นอนเชื่อว่าหลายคนเนี่ยทั้งสนใจและคงจะมีคำถามหลายอย่างเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยพูดถึงเรื่องของที่มากันสักนิดนึงค่ะนะคะแล้วก็เราจะเห็นเมื่อกี้เนี่ยจะมีเรื่องของชาวบ้านหรือว่ากลุ่มผู้เข้าร่วมอบรมด้วยอยากจะให้ได้เล่าถึงบรรยากาศแล้วก็ที่มากันนิดนึงค่ะ
ค่ะ อืม อา
ค่ะจริงๆแล้วศูนย์วิจัยนวัตกรรมสร้างสรรค์แล้วก็พันธกิจเพื่อสังคมเนี่ยค่ะเรามีชื่อเป็นทางการด้วยคือ Innovative Design and Art Hub นะคะอันนี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นอีกส่วนหนึ่งของพันธกิจของคณะศิลปกรรมศาสตร์เรานะคะที่อยากจะเข้ามาขับเคลื่อนโดยการนำศาสตร์ทางด้านศิลปกรรมที่ทางคณะมีค่ะมาบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนนะคะแล้วก็งานวิจัยงานสร้างสรรค์เพื่อมุ่งไปสู่นวัตกรรมนะคะที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆสร้างคุณค่าสร้างมูลค่าแล้วก็มีผลกับพาณิชย์
ค่ะ
ในพื้นที่แล้วก็ในระดับชาติตรงนั้นด้วยนะคะอันนี้คือพันธกิจของคณะเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลักๆเนี่ยเราก็จะมีลักษณะของการจัดอบรมแบบให้เปล่านะคะ
ค่ะ
อืม
หรือแม้แต่ของเรื่องของการหารายได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือเราก็นำผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ มาช่วยเขาจัดจำหน่ายนะคะนอกจากสร้างองค์ความรู้ให้เขาแล้วเนี่ยเราก็ยังเป็นพื้นที่ที่จะให้เขาได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้านะคะแล้วก็
อืม
อืม
เรามีการสร้างเครือข่ายเพื่อให้เกิด ทีมงานวิจัยสร้างงานนวัตกรรมนะคะเพื่อให้งานที่เรามีเนี่ยค่ะไปตอบสนองความต้องการของทุกภาคส่วนได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงยังมีพื้นที่ให้สำหรับศิษย์เก่าด้วยค่ะคุณจอยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะยังไงคะ
อืมค่ะ
ศิษย์เก่าก็คือมีพื้นที่ให้เขาได้ยังมี
ในส่วนนี้
ส่วนร่วมยังกลับมาคืนถิ่นศิลปกรรมศาสตร์ได้
อาค่ะ
อ๋อค่ะ
โดยที่เราเองก็พยายามสร้างเครือข่าย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ให้คณะของเราเนี่ยยังเป็นบ้านของเขาอยู่โดยการ
อืม
ค่ะ
ที่เขาก็สามารถมาทำงานกับคณะศิลปกรรมศาสตร์ได้ภายใต้ของศูนย์วิจัยนวัตกรรมแล้วก็พันธกิจเพื่อสังคมตรงนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็ในส่วนของการอบรมให้กับชาวบ้านนะคะเรา
ค่ะ
ค่ะ
มีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนอันนี้พูดถึงเดี๋ยวเพิ่งจะพูดถึง point คือพันธกิจของเราใช่ไหมคะจริงๆเราก็มีส่วนงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์วิจัย
อา อาอาค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นวัตกรรมสร้างสรรค์ตรงนี้ด้วยนะคะศูนย์แรกที่เราทำก็คงเป็นศูนย์ของ
ค่ะ
Patanista Academy นะ
อืม
อืม
ค่ะ
คะซึ่งตอนนั้นก็ได้รับความเมตตานะคะจากท่านรองศาสตราจารย์อิ่มจิตเลิศพงษ์สมบัติซึ่งตอนนั้นก็เป็นรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ให้เราไปเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยนะคะของปัตตานี
ค่ะ
อืม
Heritage City ให้เราได้มีพื้นที่ของการที่เราจะด้วยความที่ปัตตานีของเรามีความโดดเด่นความสวยงามเรื่องของอัตลักษณ์เสื้อผ้าอยู่
ค่ะ
อา
แล้วแต่เรา
ค่ะ
ค่ะ
จะเอาความเป็นแฟชั่นซึ่งศิลปกรรมมีความถนัดเพราะมีสาขาแฟชั่นตรงนั้นอยู่แล้วนะคะเข้าไปช่วย
อืม ค่ะ เสริมใช่ไหมคะหนุนเสริมด้วยนะอืม
ให้ ใช่ค่ะใช่ค่ะให้ปัตตานีเนี่ยมัน มันมีกลิ่นอายวัฒนธรรมเหมือนเดิมแต่ยังคงเรื่องของความเป็น
อืม
fashionist อยู่ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
อาค่ะ
Patanista ค่ะก็คือการ
อา ค่ะ
ค่ะ
ผสมผสานระหว่างคำว่าปัตตานีกับ
แฟชั่น
fashionist ขึ้นมา
อา
อืม
ก็เลยกลายเป็น Patanista Academy ตรงนั้นนะคะเราก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราดูแลอยู่ก็จะเป็นเรื่องของศูนย์ mini TCDC
อา
ซึ่งเราก็
อืม
ค่ะ
ทำงานร่วมกันกับทางศูนย์ออกแบบที่กรุงเทพนะคะก็คือ
ค่ะ
TCDC ให้พื้นที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มาเนี่ยนอกจากจะเป็นห้องสมุดที่น้องๆมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี่ก็คือประชาสัมพันธ์เลยนะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เรามีพื้นที่ของคณะศิลปกรรมศาสตร์ที่น้องมาเสพงาน
อา
ออกแบบงานแฟชั่น
อา
อา
หรืองานทัศนศิลป์
ค่ะ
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 งานประยุกต์ศิลป์ได้ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะเราก็มีพื้นที่ตรงนี้ให้กับ
อื ม ค่ะ
น้องๆได้มาทำงานร่วมกันกับเราอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์กับนักศึกษาอย่างที่แจ้งไปเมื่อครู่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้พี่มนถามเรื่องการจัด
ค่ะ
ค่ะ
อบรมเนาะจัดอบรม
ใช่ค่ะ
Patanista เนี่ยค่ะเราเริ่มกันมาตั้งแต่
ค่ะ
เมื่อกลางปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
เราได้งบจากท่านรองเดือนนะคะที่ให้งบ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
เรามาได้มีโอกาสทำงานวิจัยนะคะทีนี้เราก็มีทีมงานที่จัดอบรมขึ้นมาเราประชาสัมพันธ์ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายนี่คือกลุ่มไหนอย่างไรคะ
ประชาสัม เป็นกลุ่มผู้ประกอบการหรือชุมชนทั่วไปที่เขามีความสนใจด้านงานผ้า
อืม ค่ะ
อืม
เราเปิดทีแรกเราก็คิดกันอยู่นานค่ะว่าเราจะเอาคนที่มีพื้นฐานเลยหรือไม่มีพื้นฐานหรือยังไง
ค่ะ อาแบบไหน
อืมค่ะ
เพราะว่า
ดี
ไม่งั้นโจทย์ในการทำงานของเราจะยากมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายทีมงานนำโดยท่านคณบดีสิริชัยก็บอกว่าอยากเปิดกว้าง
อา
อยากให้คนที่ไม่มี
อืม
คือผู้ที่
โอกาส
อา
สนใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็มาอยู่ได้ดังนั้นกลุ่มอย่างที่คลิปวิดีโอนำเสนอช่วงแรกค่ะว่าจะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีพื้นฐานเลย
อืม ค่ะ อืม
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 ค่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ เริ่มหัดเดินเริ่มทำได้แล้วคือ
อืมค่ะ
ค่ะ
เริ่มจะมีประสบการณ์บ้างแต่ยังไม่แข็งแรงกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่แข็งแรงแล้วเพื่อจะมาช่วย
อืม
อืม
support ทั้ง2 กลุ่มนี้อันนี้คือ 3กลุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมด 12อำเภอของจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ
อ๋อครอบคลุม12อำเภอเลยเหรอคะ
ก็ ยังไม่ครอบคลุมแต่ว่าสามารถทำได้ถึง
อ๋อค่ะ ค่ะ
12 กลุ่มบางอำเภอก็เหมือนปัตตานีอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอยู่
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
2อำเภอเป็นอำเภอเมือง2แต่ว่า2ตำบลอย่างเงี้ย
อืม อา
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะๆๆ
ถ้าเราได้มีโปรเจกต์ถัดไปตอนนี้ก็คือท่านคณบดีก็ยังขับเคลื่อนอยู่ของงบ
อืม
อืม
ประมาณอยู่ที่จะ
ค่ะ
ทำให้มันเกิดให้
ให้ครบ
ค่ะ
ครอบคลุมรวมไปถึงทางยะลาแล้วก็
ค่ะ อืม
อาจจะได้ขยาย
นราธิวาสด้วย
ค่ะ
เครือข่ายต่อยอดต่อไปใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
คะ
ค่ะ
ในส่วนเมื่อกี้เนี่ยได้ยินคำว่าบางกลุ่มก็อาจจะยังไม่มีความเข้มแข็งมากแล้วตอนนี้
ตั้ง
ค่ะ
เนี่ยตั้งแต่การอบรมมาจนถึงปัจจุบันอะมีความพัฒนาก้าวหน้าไป
อืม
อันนี้พูดเลยว่าเราอบรมกันมาเมื่อเดือนมิถุนาปี
แค่ไหนอย่างไร ค่ะ อืม
อืมค่ะ
66 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเอาจริง ดีใจมากคือเพิ่งไม่ได้สอนเองเนาะแต่เราอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เบื้องหลังของการทำงานทั้งหมดผู้ที่สอนในเรื่องของการออกแบบลายผ้านี่ก็จะเป็นอาจารย์ณัฐพลพิชัยรัตน์ซึ่งอยู่ของสาขาแฟชั่นส่วนการทำผ้านี่ก็เป็นดร.สุภชัยสร้อยจิตซึ่งตอนนี้ก็เป็นรองคณบดีของวิชาการไปแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทำในเรื่องของผลิตผ้าปั๊มผ้าผสมสีมาที่ในคลิปวิดีโอพูดเมื่อครู่นี้ส่วนตัดเย็บเสื้อผ้าก็จะเป็นน้องฮับซอกนิยมเดชานะคะที่เป็นเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ของการตัดเย็บเสื้อผ้า3กลุ่มนี้คือบอกเลยว่าจากตอนที่เราประชาสัมพันธ์ไปเนาะมันก็จะมีกลุ่มที่สมัครมาเองกับกลุ่มที่เราไปเลือกหา
ค่ะ
อืม
อ
ค้นหาเพราะว่า
ค่ะ
า
ไปดูพื้นที่ของเขาก่อนว่าเขามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
บางกลุ่มมาจากทุ่งยางแดง
เหรอคะ
อืมค่ะ
อันนี้เรียกว่า
ขับมอ ขับมอเตอร์ไซค์มาไหม
อ๋อ
แบบว่า
ขับ
ค่ะตั้งใจ
ด้วยความ
มอเตอร์ไซค์
มาก
ตั้งใจ
มาใช่
ตั้งใจมาก
นะมีความ
ฝน
ค่ะ
ตั้งใจ
ตกน้ำท่วมก็
ค่ะ
ค่ะ
มาแต่สุดท้ายนี่วันที่มีผลผลิตของเขาออก
ค่ะ
อา
มาเป็นชุดนะคะ
ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างภาคภูมิใจ
คือไอเรา คนจัดเราภูมิใจแล้วแต่ว่า
อืมค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าฟังเสียงจากที่เราไปสัมภาษณ์เพราะต้องเก็บข้อมูล
อืม
เขาภูมิใจยิ่งกว่าเราใช่ไหมคะ
รายงานวิจัยเขาภูมิใจมากๆภูมิใจ
ค่ะ
ค่ะ
ของเขาก็คือเขาไม่ได้เก่งหรือว่า
อืม
เติบโตคนเดียวแต่เขา
อืม
ค่ะ
สามารถเอาสิ่งที่คณะสอนเนี่ย ไปสอนคนในชุมชนของเขาต่อได้ใช่
อาสอนต่อได้เออ
ค่ะ
ค่ะแล้วพอเขาเห็นงานของเขาไปอยู่บนนางแบบที่สวมใส่แล้วเดินด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อาอยู่บน Catwalk อาค่ะ
อา เพราะว่านำมาสู่เรื่องของการเดินแฟชั่น
ค่ะ ยิ่งปลื้มปริ่ม ใช
นะถึงขนาดแบบว่ามีเรื่องของการจัดแสดงแล้วก็เชื่อว่าหลายคนไม่แค่ในจังหวัดปัตตานีที่มีโอกาส
่
อืม
ได้ชม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นความสวยงามนะคะเมื่อผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยออกมาเป็นอาภรณ์ที่เรียกว่าเพิ่มมูลค่า
ค่ะ ค่ะ อา
ใช่
อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ที่ตั้งใจด้วย
เล่านิดหนึ่งที่ว่าไปเดิน
ค่ะ
ล่าสุด
แฟชั่นไปเดินที่ไหนคะ
อืม
ไป
ไปไหนมาคะ
ค่ะ
เดินที่ศูนย์ไบเทคบางนามา
อืม
อืม
ค่ะก็คือวันนั้นนะคะได้รับเกียรติจากศูนย์วิจัยของวิทยาเขตหาดใหญ่นะคะสำนักวิจัยอะค่ะที่เขาก็เห็นว่าคณะเรา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มีเหมือนกับว่าไงดีคะ มีงานที่สามารถที่จะ
อะฮะ
อา
ไปเผยแพร่
มี
มี
ได้
ศักยภาพเรียกว่า
ศักยภาพอา
จะใช้
ไป
ค่ะ
คำนั้นก็ปล่อย
ปล่อยของนะ
เออค่ะ
ของใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
ไปปล่อยของ
<laughs>
ค่ะ
ก็ให้เวทีเรามาสนับสนุนงบมานะคะก็คือเราก็นำงานของพี่ๆเขาไปจัดแสดง
ค่ะ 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 อืม อา ค่ะ ค่ะ
คือในวันที่แสดงงานออกมาเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เห็นชุดเนอะด้วยความที่ชุดเขา
อืม
เรียนกับเราแค่ 50% เองค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่เรามีโปรเจกต์ต้องให้เขาไปแสดงแฟชั่นโชว์เนี่ยทีแรกทีมงานเอาจริงๆเราก็ไม่
อืม
ค่ะ
คิดว่ามันจะออกมาปังได้ขนาด
อา
อาจจะแบบว่า
นี้
ค่ะ
เรื่องของความคาดหวังเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงกับผลงาน
ใช่
อา
ที่ออกมาจริง
ค่ะแต่กะไม่ทำให้พวกเราผิดหวังเลยจริงๆคือภาพ
นะคะ อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
ที่ออกมานี่คือ
สวยงามมาก
ค่ะ
ยืนอยู่หลังเวทีนี่คือน้ำตาก็คลอไปเลยคือแบบอันนี้ใช่ค่ะคือแบบ
อึ้งไปเลยใช่ไหมคะอึ้งไปเลยกับผลงานเนาะค่ะ
ประกอบกับนางแบบเรา
อืม
ค่ะ
ได้รับเครือข่ายจากค่ณาจารย์ที่
ใช ค่ะ ค่ะ
ม.กรุงเทพด้วยค่ะที่เขาให้ความ
ค่ะ
อืม
อนุเคราะห์นางแบบเรามาค่ะในวัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นั้นนอกจากมีแฟชั่นโชว์แล้วเนี่ย
นะคะ
ค่ะ
เรายังเอาเสื้อผ้าของพี่ๆ
อืม
ที่เข้าในโครงการของเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปแสดงแล้วก็จำหน่ายด้วยค่ะมีการ
ค่ะ
อืม
เวิร์กช็อปงานทัศนศิลป์งานประยุกต์ศิลป์
อืม
ค่ะ
งานแฟชั่นตรงนั้นอยู่ด้วย
อา
อืม
ในงานนะคะ
ค่ะ
เสียงตอบรับอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ชื่นคือเอาจริงๆเขามองปัตตานีอย่างที่เราทราบอะนะคะเขาจริงปัตตานีเรามีความโดดเด่นเรื่องผ้าแล้วแต่เรื่องของความเป็นแฟชั่นอันนี้ต่าง
อืม อา
ค่ะ
หากที่เขาก็มองว่า
ค่ะ
อืม
มันว้าวขึ้นมากับการที่เอ้ย
ค่ะ
เราเราสามารถมารวมกันได้เนาะค่ะ
ผ้าแบบนี้สามารถตัดชุด ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
อะผ้าแบบนี้สามารถตัดชุดแบบนี้ได้หรออะไร
อา
มีความ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
เป็นร่วมสมัยแล้วก็
ค่ะ
ใช่มากยิ่งขึ้น
เรียกว่าเริ่มล้ำสมัยเริ่มทันสมัยแล้วก็เข้ากับยุคด้วยนะคะ
อา
ใช่ค่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่ทิ้งเหมือนในคลิปเนี้ยค่ะก็
อืม
ค่ะ
จะมีเรื่องของเกี้ยวจำลองเรา
อา
ค่ะ
ก็ยังมีเรื่องของชุมชนที่เราเคย
ค่ะ อาค่ะ
อา
พัฒนาอยู่ตอนนี้ก็ยังพัฒนาต่อนะ
อา อา
ค่ะ
คะเราก็
ค่ะ
นำงานของเขาเนี่ยค่ะไปเวิร์กช็อปให้คนที่นั่นได้รู้จักจังหวัดปัตตานีมากขึ้น
อา
อืม
เพราะตอนนั้นที่เราไปนี่ก่อนงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกวนเหนียวก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีของเราไปด้วย
อา
อืม
ว่าเรามีประเพณีเรามีวัฒนธรรมที่สวยงามที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์แบบนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
น้องพึ่งพูดถึงเรื่องชุมชนเล่าฟังนิดหนึ่งค่ะเราทำงานร่วมกับชุมชนยังไงบ้างคะ
อานะคะ อืม
หมายถึงชุมชนทั่วไปหรือยังไงคะพี่
อาชุมชนของที่นำเกี้ยวไปวางจำหน่ายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ตัวเกี้ยวที่เราทำเนี่ยตอนนี้ค่ะอย่างที่ทราบกันคือเรา
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มพัฒนาย่านตั้งแต่ปี
อื
9 จนถึงปัจจุบัน
อืม
แต่เอาจริงๆที่เราได้รับโอกาสจากโครงการ Heritage City อะค่ะให้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราได้ทำเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยเราเริ่มทำกันปี
อาค่ะ
61 เป็น
อาค่ะ
อืม
เกี้ยวรุ่นที่ 1 พอหลังจากนั้นมาเราก็ยังพัฒนา
ค่ะ
ต่อเนื่องนะคะค่ะ
ต่อใช่ค่ะโดยการที่เราทำเกี้ยวรุ่นที่ 2
อืม
อืม
ก็จะมีลายที่มันมีความลวดลายแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นมี
อืม
3 เกี้ยวก็คือเกี้ยวเจ้าแม่
ค่ะ
ค่ะ
ลิ้มกอเหนียว
ค่ะ
เกี้ยวองค์พระหมอแล้วก็เกี้ยว
ค่ะ
อืม
กลางซึ่งสามารถที่จะนำองค์พระได้
ค่ะ
อืม
มาเขาเรียกไงคะอัญเชิญมาอยู่บนเกี้ยว
ตาม อา
อ
ได้
ประดิษฐานนะคะ
า
ใช่ค่ะ
บนเกี้ยวจำลองอันนี้ค่ะ
ค่ะๆนอกจาก ค่ะใช่นอกจากเกี้ยวแล้วยังมีกิจกรรมอื่นไหมคะทราบมาว่าในส่วนของงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปีนี้ว้าวมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะปีนี้
อา
ค่ะ
ต้องบอกรองคณบดีหนูไฟแรง
อย่างไรบ้างคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ <laughs> รอง
<laughs> ค่ะ
ดร.สุทธินีอินทนีค่ะ
อา
ค่ะค่ะ
ก็เป็นรองคณบดีใหม่แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
พอมารับในเรื่องของพันธกิจเพื่อสังคมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็ด้วยความที่มาสายของออกแบบประยุกต์ศิลป์ด้วยแล้วก็มีความชอบแฟชั่นส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อานำเสนออย่างไรบ้างคะในช่วงงานที่ผ่านมา
ใช่จริง อาจารย์อยู่กับเราตั้งแต่สตาร์ทอัพคือดาจีนอแล้วก็หายไปเพราะไปเรียนหนังสือตรงไปเรียนด็อกเตอร์นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พออาจารย์กลับมาอาจารย์ก็อยากจะกลับมาทำต่อดังนั้นบ้านทรงจื่อหรือตลาดทรงจื่อที่เราเคยจัดเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เดิมทีเราก็จะมีงานผลิตภัณฑ์ของชุมชน
อา
อ
เข้ามา
ค่ะ
มีสีสันความเป็นจีนแต่
า
ค่ะ
ปีนี้
ค่ะ
เราเอาคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่เรื่องของผ้า
ค่ะ
อืม
ไปจัดทำให้มันมีความ
ค่ะ
อืม
สวยงามมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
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 ดังนั้นหลายท่านที่ไปถ่ายรูปเช็คอินก็จะเห็นเลยว่า
อืม
โหปีนี้มันอลังไปด้วย
ว้าวปัง
อลังการใช
ผ้าสวยงาม่
มาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มากนะคะแล้วก็
<laughs> ค่ะ
นอกจากนี้เรายังได้เครือข่ายของชุมชนที่นำงานเฟอร์นิเจอร์ของเก่าตกแต่งบ้านมาร่วมคือมูลค่าในวันนั้นเอาจริง
อืม มาร่วมด้วยใช่ไหมคะอืม
7-8 วันนะที่จัด
ค่ะ
ค่ะ
กันนอนไม่หลับเพราะว่ามูลค่า
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ในบ้านเป็นแสน
ค่ะ
โอ้โฮ
ที่เขาให้เรามาโดยที่เขา
ค่ะ
เพราะเราต้องดูแลเราต้องดูแล
ไม่ได้คิด
อื
ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้
ม
ค่ะ
สนใจติดต่อได้ที่
ค่ะ
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ปัตตานีที่
อา
ไอ้นี้นะคะก็จะมีร้านของเขาอยู่
ค่ะ
อันนี้
แถวหน้าเดชะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ให้นิดหนึ่ง
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ที่ขอบคุณมากข
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
อบคุณมากๆ
ค่ะ
ขายของให้
เลยเพราะว่า
ค่ะ
นิดหนึ่งค่ะ
น้องบอกคือวันที่ขนมาเสร็จแล้วน้องยังบอกพี่อันไหนไม่พอมาเอาอีกได้นะคือแบบ
ค่ะ
โอ้รับผิดชอบไม่ไหวแล้วมันเยอะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
มากแล้วก็สวย
ค่ะ
อืม
แต่อีกจุดหนึ่งพวกไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็ได้ความร่วมมือจาก น้องโชซึ่งเป็น organize ของประจำจังหวัด
อืมค่ะ
อืม
ปัตตานีนะคะให้เราใช้ไฟพวกสปอตไลท์ตกแต่ง
ค่ะ
อืม
แสงสีให้ถ่ายรูปได้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะในวันนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมนะคะอันนี้ต้องขมวดนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมี
ค่ะนะคะน่าสนใจค่ะ ใช่
มีเยอะ
มันเยอะม
อะไรหลายอ
มาก
ากใช่
ย่างหลายแง่มุมนะคะที่อยากจะนำเสนอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ยังพื้นที่
นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ชุมชนเขาก็มาขายเกี้ยวของ
อืม
อา
เขาในขณะเดียวกัน
อา ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีพวกหินมงคล
อืม
เป็นกิมสิ้นพระที่เกี่ยว
ที่มันเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เกี่ยวข้องความมงคลค่ะ
กับความเป็นมงคลว่าง่ายเข้ามาตลาด
อืมอ๋ออย่าง
ค่ะ
ทรงจืดกลับไปก็
ตัวอย่างนี้
ค่ะ
จะมีแต่ความมงคลกลับไปอันนี้เป็น
ใช่
ค่ะ
อักษรมงคล
ค่ะ
อา
จีนค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นเหมือนพวง
ค่ะ
นะคะ
กุญแจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นมงเขาเรียกอักษรมงคลเขาจะมีคำว่าฮกลก
อืม ค่ะ อักษรมงคล
ค่ะ
ซิ่วค่ะ
อา
ค่ะ
ในวันนั้นก็จะมีกิจกรรม
ค่ะก็จะเป็นคำที่มีความหมายมงคลต่างๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
นะก็ถือว่ามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะในส่วนของคณะศิลปกรรมศาสตร์
ค่ะ
ค่ะ
มอปัตตานีค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ร่วมกับทางด้านของอุตสาหกรรมภาค11ด้วย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นอีกหน่วยงานหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
อีกหนึ่ง
อา
ที่เราเป็นครั้งแรกที่เราเพิ่งจะได้มีโอกาสจับมือกับอุตสาหกรรมภาคที่
ค่ะ
11 ก็
อืมอยาก
อืม
คือที่สงขลานะคะท่านก็ติดต่อผ่านอาจารย์ณัฐพลวิชัยรัตน์มานะคะโดยหารือว่าอยากจะพัฒนา
อืมค่ะค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กับผู้ประกอบการที่อยู่ทั้งจังหวัดปัตตานีแล้วก็ที่สงขลา
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางคณบดีก็มองว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ทำงานรู้จักเครือข่ายมากยิ่งขึ้นรู้จักกับชุมชนอื่นๆมากยิ่งขึ้นค่ะเราก็เข้าไป
อืม
อืม
ช่วยขับเคลื่อน
ค่ะ
ให้ชุมชนที่มาเข้าโปรเจกต์กับเราเนี่ยตอนประกาศรับไปมีประมาณ20 กว่าผู้ประกอบการ
อืม
แต่ว่าต้องผ่านการพิจารณาคัดเลือกจากศูนย์ของอุตสาหกรรมภาค
ค่ะ
11 นะคะ ก็
อืม
ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่บ้านศิลปกรรมศาสตร์ของเราอันนี้ค่ะคือ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
4 กลุ่มค่ะ นั่นก็คือประกอบไปด้วยกลุ่มโหนดบ้านศิลป์บ้านทองลังนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเขามีความถนัดของเรื่องการทำใบตาลโคมไฟค่ะ
อืมค่ะ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มโกเมนนะคะ โกเมนบาติกค่ะ
ค่ะ
เขาถนัดเรื่องของการทำผ้าบาติก ซึ่งเป็นลวดลายอัตลักษณ์ของเขาเอง
อืม
โดยการที่ทำบล็อก
อืม
ค่ะ
ใบตาลเอง
ค่ะ
ค่ะ
ปั๊มเองอะไรเองอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้โฮค่ะ
ค่ะนั่นก็คืออยู่ที่สทิงพระ
ก็เป็นอีกกลุ่มที่มีความเข้มแข็งต่างๆของทางพื้นที่ทางนู้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ด้วย
ใช่
อัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเยาวชนรุ่งอรุณที่อำเภอโคกโพ
อืม
อันนี้เขาจะมีความถนัดเรื่องของการตัดเย็บ แต่ยังไม่สามารถทำงานผ้าได้ กลุ่มสุดท้ายอีกกลุ่มก็เป็นกลุ่มน้ำใสที่อำเภอมายอค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ถือ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสตรีผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ
กลุ่มเปราะบางที่อยู่อำเภอมา
อืม
ค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่
ยอ
อืม
ค่ะ
เราได้ทำงานร่วมกับภาคส่วนอื่นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องในชุมชนของเรามากขึ้นนะคะยังมีเรื่องราวอีกเยอะเลยนะคะคุณเจอแต่ว่า
ใช่ค่ะนะคะจริงๆเนี่ยต้องขอกระซิบดังๆตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งนะคะว่าเห็นอยู่บริเวณทั้งด้านหน้าด้านหลังของเราตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ในช่วงที่3เนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยนะคะในส่วนของ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม ค่ะ ผลิตภัณฑ์มากมายค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
สายช็อปทั้งหลายนะคะหรือว่าจะเป็นขา F ทั้งหลายนะคะอีกสักครู่เนี่ยนะคะคุณก็เตรียมพร้อมเอาไว้ได้นะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยพูดเพิ่มเติมเลยในเรื่องของพื้นที่การจำหน่ายผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะสำหรับนักศึกษาอาจารย์ชุมชนเนี่ยค่ะสักนิดหนึ่งว่ามีพื้นที่ไหนอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้
ก็หลายท่านก็เวลาเราไปออกบูธอย่างเงี้ยค่ะก็จะถามว่าเรามี
ค่ะ
shop
อืม
มี shop สำหรับมีพื้นที่ที่จะให้เข้ามาเลือกชมได้ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นในส่วนของคณะศิลปกรรมเราก็มีพื้นที่ที่เป็นศูนย์
ค่ะ อืม
Spoke Innovation Hub ของเราตรงนั้นนะคะ ที่
อืมค่ะ
ค่ะ
สามารถเข้ามาลองเสื้อผ้าได้ มาเห็นงานจริงได้ว่าการตัดเย็บของพี่ๆแม่บ้านชาวบ้านเขามีความประณีตแค่ไหนหรือว่ามาให้เราวัดไซส์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ออกแบบลวดลายนี่คือเรา
ค่ะ
บริการให้หมดเลย เพราะว่าเราตามเป็นไปตามพันธกิจของศูนย์ของ
อืม
อืม
เราตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
รวมถึงงานของน้องๆนักศึกษาคณาจารย์ศิษย์เก่าด้วยเหมือนกันทำงานขายที่ไหนอย่างไรทำเสร็จผลิตออกไปแล้วอยากมีพื้นที่จำหน่ายก็มาที่นี่
อืม ค่ะ อา ค่ะ
คืออันนี้คือสามารถ walk in มาได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าออนไลน์ก็จะมีที่ช็อปของ
ค่ะ ค่ะ อืม
ช็อปออนไลน์ของคณะศิลปกรรมศาสตร์เราก็คือเพจ
ค่ะ ค่ะ
Spoke Innovation Hub หรือ
อื มค่ะ
add ไลน์มานะคะ add ไลน์มานะวันนี้เพราะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีโปรโมชั่น
ค่ะ อาเดี๋ยวจะมี
อาใช่
ลดให้
โปร
ใใช่
10-15% เพิ่มเพื่อนเข้ามาหานัทวิริยานะคะแล้ว
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ส่วนลดแล้วก็จะได้เห็นงาน
อา แต่ว่า F กันได้นะ F
F ได้
ค่ะนะคะ
กันได้ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็ F ได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็คือแบบว่าเตรียมแบบว่ามือถือสมาร์ทโฟนต่างๆไว้ให้พร้อมนะคะ
ตอนนี้ก็ F ได้ค่ะ นะคะเตรียมเลยค่ะ ตอนนี้มีสวยๆเลยนะคะ นะ มีหลากหลายค่ะ
จะบอกว่าคุณพรพิมลคะเราก็ลืมพูดไปนี่คือพรีเซนเตอร์ของ
คะ ค่ะ
อ่า
เราด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็
อาค่ะ
จริงๆอยากยืนสวย
กำลังสวมใส่ <laughs> ยืนได้นะคะสักนิดนึง
อันนี้ยืนนิดนึง
ค่ะ
นะคะเพราะว่าอันนี้ก็
อันนี้ลาย
อา
เป็นตัวอย่างผ้าที่แบบว่า
ใช่
ตัดออกมาคืออันนี้ทั้งคนสวยด้วยผ้าสวยด้วยนะคะ
ทันสมัยเลยนะคะอาค่ะ
อันนี้เป็นลายเจนอ
ค่ะ
สวยงาม
บาติกค่ะเป็นลายงานวิจัย
ค่ะ อีกสักครู่ได้ชม อีกสักครู่จะได้ F ค่ะคุณจอยค่ะค่ะ
ได้ชมเต็มๆอีกสักครู่นะคะ
แต่ถ้าอยากได้สวยๆแบบนี้โดยที่เป็น
เอาละค่ะ
ค่ะ
ไซส์ของแต่ละคนก็
ค่ะ
ค่ะ
สามารถให้เราไปช่วยออกแบบให้ได้นะคะก็สามารถสวมใส่ได้เลยค่ะ